อะไรอะ อะไรอะ กินข้าวแล้วใช่ไหม หือ เออ พากันกินข้าวหรือยัง หือ ย้อยไปไหน ย้อยเอ้ย ย้อย สาระแน สาระแน ได้ เอ๊ะ อย่าห้อย
ขี้เกียจเรียนเหมือนมึง
เตรียมตัวเหอะ ไอ้วิน กูบอกให้ตื่น
จะดื้ออีกแล้วอ่ะ
ขี้เกียจนะแม่ เรียกยังไม่ตื่นเลยเมื่อเช้าอ่ะ
เดี๋ยวดูเช้าไม่ไปเนี่ย มึงต้องให้มันตื่นเป็นเวลากัน เช้าก็ต้องตื่นก่อนนะ
เช้าหนูลุก ถ้าอยู่กับหนู หนูปลุกเลย
ต้องปลุก
ปลุกให้มันกินข้าว
ให้เป็นเวลา
โอ้ย
ตัวสายๆ อะ
สาระแน โอ้โห ลุงก็ไปเลี้ยงหมา ไปเลี้ยงหมี หมีลุกไม่ขึ้นแล้ว เอาไปเคนถึงปากเลย ไปละ เย็นแล้ว ยุงเยอะมากเลยตรงเนี้ย ยุงก็ล้างจานให้หมีมัน จ๋าใหญ่ไปไหน
ไปไหนอะ ไปหน้าบ้านเนี่ย ทำอะไรอะ อ้าว ไอ้หมี
ข้าวให้หมี เอ๊ะ เสียงแมวที่ไหนร้องวะเนี่ย อบขนม